สวยเฮโยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับตอนใหม่ของเราแล้วนะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวรองเท้าสตั๊ดรุ่นใหม่นะครับของ Adidas นั่นก็คือ Adidas Copa Sense นะครับซึ่งเป็นแพ็คใหม่ที่ชื่อว่า al rihla นะครับซึ่งลายสีสันนะเดี๋ยวเอาให้ดูกันลายสีสันนี้นะครับก็เป็นสีสันที่ออกใหม่มาเพื่อเทศกาลฟุตบอลโลกที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็ ลายนี้ก็เป็น match เดียวกับลูกบอลเลยนะครับอ่ะหยิบลูกบอลขึ้นมานี่ครับ ลูกบอล al rihla รองเท้าแพ็ค al rihla นะครับก็สีสันก็ match กันเดี๋ยวเราไปดูกันว่า Copa รุ่นนี้ จะใส่เป็นไงบ้างครับสำหรับน้องฮาร์ดบีทครับแล้วก็ ส่วนต่างๆที่เพิ่มขึ้นมาและสีสันเนี่ยมันเป็นไงบ้างครับไปดูกันเลยครับ โอเคหลังจากที่เพื่อนๆเห็นคลิป เปิดตัวไปแล้วนะครับสำหรับน้องฮาร์ดบีทนะครับก็มาถามกันว่าใส่มันเป็นไงบ้างหลังจากสัมผัสแรก
กระชับครับ พอดีกับรูปเท้าเลย
พอดีกับรูปเท้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วส่วนอื่นนะหนังเป็นไง
นุ่ม
สัมผัสบอลเป็นไงบ้าง
ดีครับ
เหรอ ก็ไม่แตกต่างจากรองเท้าหนังแท้ที่เคยใส่มาใช่ไหม ส่วนที่ผมจะบอกเพิ่มเติมก็คือจาก Copa เวอร์ชันแรกที่เรารีวิวไปนะครับส่วนที่เขาเปลี่ยนแปลงไปนิดเดียวปรับให้รองเท้ามีความใส่ง่ายมากขึ้นก็คือบริเวณด้านในรองเท้าครับเนี่ยครับ ด้านในรองเท้าเนี่ยมันจะเป็นผ้ากำมะหยี่ซึ่งใส่ไม่ลื่นมากแล้วก็ไม่ยึดติดมากนะครับเพราะมันเป็นกำมะหยี่แบบบางๆแล้วก็บริเวณส้นเท้าที่เวอร์ชันแรกเนี่ย ครับ บริเวณส้นเท้าเนี่ยครับที่มันเป็นปุ่มยางในเวอร์ชันแรกเนี่ยตัวในแพ็คเนี้ยหรือว่าในแพ็คที่ในออกมาในช่วงหลังๆเนี่ยก็จะเป็น ปุ่มโฟมผ้ากำมะหยี่บางๆครับซึ่งช่วยในการกระชับส้นเท้าให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ไม่เกิดอาการกัดส้นเท้าเวลาใส่เหมือนรุ่นในเวอร์ชันแรกที่เราต้องแก้ปัญหาโดยการนำกระดาษทรายมาขัดนะครับเพื่อให้มันลื่นมากขึ้นครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ทาง Adidas เขาได้ปรับเปลี่ยนมาให้รองเท้า Copa Sense เนี่ยใส่ได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็มีความกระชับดีมากขึ้นครับ คราวนี้มาเป็นเรื่องที่สิ่งที่ชอบ ที่สุดนะครับสำหรับที่น้องฮาใส่ไปแล้วก็รู้สึกชอบจุดไหนบ้างครับสำหรับ Copa Sense ตัวนี้
การ first touch ครับ first touch แรก รู้สึกว่ามันกระชับเท้าแล้วก็ไปได้ดั่งใจเราได้ ไปแบบปุ๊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 บเลย
แล้วการเปิดบอลหรือว่าแปบอลอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไงบ้างสำหรับ
นุ่มมาก
ตัวรองเท้าหนังแท้รุ่นนี้
ได้ดั่งใจครับดี
แค่นี้แล้วส่วนในเรื่องการ ยิงบอลไม่ว่าจะเป็นปั่นโค้งลูกสายอะไรเงี้ยเราชอบยิงแบบไหนมากกว่า
ยิงเต็มข้อครับ
ลูกสายนะการยิงลูกสายเนี่ยปกติเราใช้ส่วนไหนบ่อยที่สุด
สาย ส่วนแถวนี้
บริเวณที่มันเป็นลอนหนังใช่ไหม
ใช่ครับ
ปุ่มๆเงี้ยมันความรู้สึกเป็นไงเวลาที่เตะลงไปไม่ต้องออกแรงเยอะเลยใช่ไหม
ครับ
ก็คือถ้ามันเข้าจุดก็คือบอลก็จะส่ายไปเองเนาะ
ใช่
โอเค รองเท้าบีดมีอะไรจะแนะนำสำหรับคนที่ใส่รองเท้าหนังแท้แบบ Copa Sense บ้าง
เออรองเท้าเนี่ยครับต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับแล้วหลังใส่เสร็จเนี่ยเราก็ต้องทาขี้ผึ้ง
ครับรองเท้าหนังแท้ส่วนใหญ่ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าค่อนข้างที่จะไม่ถ่วความชื้นนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเตะกับพื้นที่เปียกแฉะอะไรเงี้ยแล้วเรามาวางไปเฉยๆเงี้ยมันก็จะเกิดเชื้อราหมักหมมได้แล้วก็ทำให้รองเท้าเนี่ยเสียทรงหรือว่า หนังก็จะชำรุดได้นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการเอาไปตากแดดจัดนะก็เพราะว่าหนังมันจะทำให้เกิดการฉีกขาดแล้วก็กรอบได้แล้วก็ ถ้าเราไปเล่นในสนามหญ้าเทียมก็ต้องระวังอีกเพราะว่าเวลาเราขุดดินหรืออะไรอย่างเงี้ยตัวหนังที่มันมีความนุ่มความบางเวลามันโดนหญ้าเทียมที่มันเป็นสังเคราะห์แล้วเนี่ยมันก็เกิดการชำรุดได้ง่ายกว่าเอาไปเตะสนามหญ้าจริงครับนี่ก็คือการดูแลรักษานะสำหรับรองเท้า Copa Sense ที่เป็นหนังแท้ตัวท็อปครับ สรุปนะครับหลังจากที่น้องฮานะครับได้ใส่รองเท้า Copa Sense ไปแล้วก็ test ให้เพื่อนๆดูนะครับผมก็คิดว่ารองเท้ารุ่นนี้ก็เหมาะกับเป็นพวกคนแบบสายกองกลางแล้วก็สาย control หรือว่าผู้รักษาประตูก็ได้นะครับเพราะว่าดาบิดเดเกอาก็ใส่นะครับรองเท้า Copa Sense รุ่นนี้ครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะซื้อนะครับก็มีรายละเอียดที่ผมแปะไว้ในลิงก์ด้านล่างแล้วก็ถ้าใครจะซื้อที่ช็อปก็มีช็อป Adidas แล้วก็ร้านอุปกรณ์ฟุตบอลชั้นนำทั่วไปนะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็คือรองเท้ารุ่นนี้นะครับในฟุตบอลโลกเนี่ยที่เป็นธีม al rihla แล้วก็รูปฟุตบอลเป็นสีเดียวกันเนี่ย นักฟุตบอลที่ใส่ในฟุตบอลโลกครั้งนี้ที่ผมจะนึกออกนะก็คือเปดี้ทีมชาติสเปนนะครับก็ใคร อยากดู performance ของรองเท้ารุ่นนี้แบบตัว top ๆที่นักเตะ top ๆใส่ก็ที่ผมนึกออกก็คงจะมีเปดี้นะครับ คนอื่นที่ใส่เป็นใครบ้างเนี่ยก็คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องฮาร์ดบีนะครับที่มา test รองเท้า Copa Sense กับเราวันนี้ แล้วก็ขอบคุณ Adidas Thailand สำหรับรองเท้า Copa Sense รุ่นนี้ครับที่มาให้เรา test นะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องเรา แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย